สวัสดีครับ พบกับตองชิวๆนะครับ วันนี้เรามาเที่ยววัดหงส์กันนะครับ ครั้งแรกครับมาวัดหงส์ครั้งแรกครับ อันนี้ก็เป็น ไอติมเย็น <laughs> ไม่ใช่ไอติมทอด
แล้วมันเย็นไหม
เย็นครับเย็น ครับผม ซื้ออาหารให้ปลาครับ นี่ครับ
โอ้เยอะขนาดนี้เลยครับ
ครับผม เรามาทำบุญกันนะครับ วันนี้ครับ
ครับ
วันหวยออกด้วยครับ
ได้ซื้อปะเนี่ย
หืม
ได้ซื้อหวยเปล่า
ไม่ได้ซื้อครับ
อ้าว
เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันนะครับ นี่ผมอยู่กับหน่องสายแดกครับ
เฮ้ย นี่แดกเยอะ แดกแก้ว
อ้าว
ลองแดกแก้วช่องไหน เดี๋ยว เฮ้ยฝั่งนู้นไปไหนวะ
อันเนี้ยอันเนี้ยก็เหมือนขนมปังไอติมเลยเนี่ยขนมปัง
กินได้เอา
กินได
เออ้
โอ้กินอีกเหรอ
ปลามันยังกินได้เลยพี่
ลองดูสิครับ
เฮ้ยหน่องเขามาสายแดกครับ สายแดก
น่องแดกแก้ว ช่องไหน
ขนมปังไอติม
เฮ้ยไล่ตอนไม่เห็นพี่ดิมันเข้าพี่อะเข้ากล้อง
เออว่ะ เดี๋ยว
ทำไรเนี่ยทำไรครับ
มาให้อาหารปลาครับ ดูวิธีการให้อาหารปลาครับ เราต้องให้จากมือ
ให้ธรรมดาโลกไม่จำครับผมโห
Oh no! โอโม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 
อะไรครับพระ
โอ
คาถาแล้วครับ
โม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 
ทำอะไรครับ
มาครับเรียกปลาครับคาถาเรียกปลา
เอาใหม่ครับขอขอ
โอโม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 ไม่มาครับ มาแล้วครับ
โอ้
โอโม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 มาแล้วครับเอ้า
รูปรูปหัวหน่อยรูปหัวหน่อย
อ้า
นี่คือคาถาให้ปลาขออีกรอบนึงครับ
พอแล้วครับ
ฮะ
ลงทุนนั่น
ครับผม คลิปวัดหงส์ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ บายครับ